สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ Toy Story นะครับ ก็ <coughs> มีโปรโมชั่นถึง ห้าสิบถึงสามร้อย นะครับนะก็มีประมาณนี้จะถึงเซตบวกแปดนะแต่จริงๆมันมีเซตถึงบวกสิบเลยนะครับทุกคนนะก็ส่วนตัวเช่าก็จะถึกเท่าตัวละครหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะมีเซตบวกเก้าบวกสิบด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันของโปรโมชั่นนะ จะมีเติม ห้าสิบ เก้าสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็สามร้อยนะครับตัวละครเติมได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยก็จะได้ชื่อไทยหนึ่งชื่อนะครับ ก็จะมีแบบสุ่มกาชาให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดตู้สุ่มกาชาให้ดูด้วยนะ ก็เจอกันในเกมดีกว่าครับมา มาทุกคนตอนนี้ผมมีกาชาปองห้าสิบลูกนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป่ากันแป๊บหนึ่ง อ่าผมลืมบอกว่าอ่าเซิร์ฟนี้มีสองกลุ่มนะครับนะ <coughs> มีสองกลุ่มนะครับ มีกลุ่มซื้อขายและกลุ่มหลักเลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สองกลุ่มให้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาห้าสิบปองจะได้บวกสิบปะปะเราดูเลย เอ้ยมาถึงก็ได้บวกสิบเฉยเลยนี่ไงบวกเก้าก็ออกเอ้ยออกง่ายอยู่นะเนี่ย โหหัวออกปะเนี่ยนี่หัวบวกสิบใช่ปะยังไม่ออกเลย เก็บก่อนเก็บก่อน เราเก็บก่อนนะครับ เรามีบวกสิบบวกเก้าเยอะแยะเลย แต่ไม่ได้หัวสักอันเลยวะได้บวกแปดด้วย ต่อเลยยาวๆเลย ได้หัวออกมาแล้วกับปืน แล้วกระเป๋าเต็ม โอ้กระเป๋าเต็มโอ้ของหายเลย โอ้ได้อะไรบ้างเมื่อกี้ว่าของหายเลย What the fuck ผมลืมดูเลย ลืมเก็บเลย โอ้กระเป๋าหาย ของตก What the fuck ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สุ่มกาชานะ เดี๋ยวเล่นของตกให้ดูด้วยนะ เล่นเซตบวกเก้าก่อนแล้วกันวอร์มๆนะ เดี๋ยวเจอกันเลย เดี๋ยวผมตัดตอนวอลกันแล้วกัน
พี่ตายแล้วมึงเอาตัวอะไรมาเล่นนี่
เฮ้ย โอ้โคตรเยอะ เยอะเกินไม่ไหววะ เยอะเกินเฮียไม่ไหววะ หามุมก่อนแล้วกัน ก็ถึกอยู่นี่บวกเก้าอ่ะ ผมเล่นตัวเช่านะ ตัวเช่าถึกเท่าร้อยห้าสิบนะทุกคน ผมน่าจะบอกไปแล้วนะตอนเปิดคลิป รายละเอียดโปรโมชั่น โอ้ย
อะไรอะไรอะไร
<coughs> เฮ้ยสองตัวไอ้เหี้ย ผมต้องหามุมว่ะ โอ้ เยอะเกินเยอะเกิน เยอะเกินเยอะเกินเหี้ยก็เยอะเลย เล่นบวกสิบดีกว่าไม่ไหวว่ะ ผมเล่นบวกสิบดีกว่าไม่ไหวว่ะ เปลี่ยนเซฟไปหนึ่ง มาดิเล่นบวกสิบเลยไม่ไหวหรอก
น้องเราแป๊บนึง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเข้าห้องน้ำแป๊บเข้าห้องน้ำแป๊บ
พี่ชายมันมาหาผมสองตัวเลย
เข้าห้องน้ำแป๊บนึง
พี่บอกสิพี่หลานพี่โดนตัวตัวพี่บอกสิ
อย่ากลัวดิอย่ากลัวดิ
ว่า ว่าหมูเชื่อมก็เพิ่งไปดูเองค่ะ
กูอยากดูกูอยากดูน้องอยากดู อยากดูน้องอยากดู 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 อยากดูน้องอยากดู
โอ้ยเหี้ยก็เยอะ โอ้ก็เยอะเลย มาดิ โอ้มกดไปเถอะ กูจุกเอง ตายตาย ซื้อน้ำวิ่งนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ตรงกู จุกอยู่จุกอยู่ ตายตายตาย
โอ้โหหนักเลย
โอ้ยของกูเฮ้ย
พี่ช พี่ชายเขาเล่นของนะพี่
ฟังกูฟังกูน้องเข้ามาตีดูกูด่วนเลยใครก็ได้เร็วเร็ว
สวย
อ่าน้องโดนพี่มาดิน้องโดนถูกอ่ะ
ไม่ต้อง
เก็บของกัน
ไม่
ผมไม่แตก
พี่ชายกูโดนพี่กูโดน
เบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้า เอาพี่บอลพี่บอลมามา
ขึ้นมาขึ้นมาด่วนๆเลยขึ้นมาตีกูด่วนๆเลย
ไปนั่งเก็บของกันนะ
แตกไปตัวนึงเอาเหรอ
โคตรมันว่ะมันอย่างนี้มันจัดอะซื้อแม็กกัน
น้องดูพี่ไม่เป็นไร
ได้อะไรไหมได้อะไรไหม
ใครที่เล่นเซิร์ฟอ่ะ Toy Story อย่าลืมซื้อแม็กด้วยนะครับ
ไม่ไม่
ไม่ต้องกลัว
ไม่งั้นได้เดินแน่มึงได้เดินไม่ออกแน่ เวลาเล่นดู map ด้วยนะครับ
ตายก่อนไหม
ไอตัวแปดร้อย ซี พี แม่งโคตรเท่อะทุกคน ก็อย่าลืมเช่าดาวในเว็บเหมือนได้เหมือนกันนะสองร้อย ซี พี นะ
เนี่ยเต็มเลย
ไป นัวเลย
ไม่เป็นครับพี่
เรานัวต่อเลยนะครับเอ้ยกูเก็บมีดทำไมเนี่ย
เก็บเหมือนก
เพื่อนมาเยอะนะบอก
ู
ก่อนลงก่อนลงก่อน
แบบ
เก็บมีดทำไมวะเนี่ย
ทำตัวคนเดียวนะมีหนึ่งกับทุกตัววัดอ่ะ
ครั้งหนึ่งก็เล่นกันนะ
กูปาดเรื่อยเลย
โอ้ยเหี้ยสี่ตัวเลย
อย่ากลัวน้องอย่ากลัวอย่ากลัว
หัวบ้าไหน
โอ้ยกูตก
โอ้ยกูจะตาย
กูกู
ไม่เดียวบอกพี่ตายที่ผมมาอยู่
ช่วยกูเบิ้ลหน่อยช่วยกูเบิ้ลหน่อย
รอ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 เพื่อนมาครบ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเที่ยว
น้องมานี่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  เฮ้ยมันอยู่ฝั่งไหนวะไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วนะผมแล้วนะผมแล้ว
น้อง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 มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาหากูมาหากูกูอยู่ไหนมามาหากูตรงนั้นกูอยู่ไหนมาหากูตรงนั้นเออ
ขบวนนะ
เออ รอรอรอมานี่น้องมานี่ เอาดิน้อง รอรอรอ เออ ไม่ได้
ตายตายตายได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
ตายตาย
เดี๋ยวน้องเดี๋ยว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  กูจะเกือบหลับน้องกูเกือบหลับ
ใครใครใครได้อะไรบ้างใครได้อะไรบ้าง
น้องเกือบหลับกูหลับน้องมันเอากูน้องเอาบ้านกู
ถอยมาพี่ถอยมาไอ้เหี้ยพี่แตกสองเป็นแล้ว
พี่ไหนได้
พี่มึงเก็บบ้านเลยนะพี่มึงเก็บบ้าน
โอ้ตก
พี่พี่พี่ได้ได้ได้อะไรบ้าง
ไม่ไหว
มึงว่าหน่อย
โอ้พวกเราโคตรเยอะดูดิเฮียไปเล่นได้ไงวะเนี่ย
ได้อะไรบ้างเนี่ยผมตายผมตาย
ไม่อย่างเยอะเลยผมต้องออกตี้บอกว่าวะ
หัวอยู่กับใครหัวอยู่กับใคร
ถ้าออกตี้กูไม่น่าไหวแน่เลยว่ะ
ได้อะไรบ้างพี่
เอาหัวมา
ได้ไม่ได้ไม่ได้เก็บ
<coughs> โดนคนเดียวแน่เลยเดี๋ยวบัง
บอกไม่นี่เฉย
เฮ้ยมันว่ะ
มึง ตีมันบ้างไหน
โหลั่นดีจัดสิบ
เอ้าเหี้ยแล้วกูได้เหรอเมื่อกี้ไม่มีใครเก็บเลยครับ
มึงได้ไหมเนี่ยเป็นหินได้ไหม เอ้ย
เราเล่นโดของแล้ว
ไม่ได้ ฮัลโหลน้องน้อง มีลูกหนุนเอ็มเก้าอีกป่ะ ไอ้เหี้ยยิงแตกไม่ได้เหี้ย
โอ้ยเนี่ย เนี่ยกูเก็บได้ทำมาเนี่ย
ผมว่าผมออกตี้ดีกว่ามั้ง
ไม่มีตีกูไม่มีใครเก็บ เอาเหี้ยแล้วของมันหายไปไหนอะ มันจะทำให้ตีเราแตกแยก
กูแตกได้เลยน้องมันเอากูแล้ว
ถอยพี่ชายเลย
กลัวน้องกูไม่กลัวกูกลัว
พี่ชาย
ทำอะไร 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 รู้สึกอะไรอ่ะ อะไร
เราไม่แตกแน่วะ
โอ้ไหวได้เฮีย เฮียไหวว่า
เราเยอะเกินอ่ะไม่ไหววะ ตีพวกมันดีกว่ามั้ง
รับรับ มาช่วยกูด่วนเลยมาช่วยกูด่วนเลย
ออกตีดีกว่า ออกตีดีกว่านะ โอ้ยเจ็บโคตรปิงเลย
เดี๋ยวรอไม่รอ โอเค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 
เดี๋ยวผมตีพวกอีกพวกหนึ่งดีกว่า
ขึ้นมาดิ ขึ้นดิขึ้นมา กลัวอย่ากลัว
เบอร์ห้าจะออกดีทำไมอ่ะ
เอาเดี๋ยวดิหลุดมาตัวเดียว
ใช่ไหมน้องอยากเขาฟังได้ไหม
อยู่ห้องนี้
มันมาหากูน้องมันหากูเอ้ย
น้องอยากเขาฟังได้
น้องเดี๋ยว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  กูเล่นน้อง เดี๋ยวน้องเดี๋ยวมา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 ดิเดี๋ยวมาดิเดี๋ยวมา
โอ้ย โอ้โหแม่งอุตส่าห์จะช่วยมึงมาดิกูไม่กูไม่จะแล้ว
ก็
มา
น้องอยู่น้องอยู่น้องอยู่
ว่ากูจะช่วยให้หน่อย กูไม่ช่วยละ
<laughs>
โอ้โหก็เยอะเฮีย
มึงว่าที่ ระวังคนค่ะ ระวัง
แตกแตกแตกบวกเก้าแตก
น้องมึงอย่า
โอ้กูตก
รอน้องรอรอ
น้องหลุดก่อนน้องหลุดก่อน
มึงรอมึงรอดิมึงรอดิมาเนี่ย
ผม
โอ้ก็เยอะ
นี่นี่น้องนี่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 ใส่แย่
จะหนีพี่เพี้ยนหน่อยดิเพี้ยน
เอาไว้กูหนีที่ไหนอ่ะ มึงอะตุ๊ดจัง
มันบอกสิบขายอะโหล
อืมสุดจังผมมาตามตูดพี่อ่ะ ก็พี่เดินหนีผมผมผมก็วิ่งตามพี่ดิ
กูไม่ได้หนีครับกู กูจะตายก็
กระไดแดงกระไดแดงเปล่ากระไดแดงเปล่า
เออ เดี๋ยวแดงที่อะไรมันอยู่นู่นกูว่ามันอยู่ในห้องนี้แน่เลยเนี่ย
เป็นแบบวะ
กูเห็นละกูเห็นละ พร้อมไม่พร้อมน้องชายพี่
พี่ใครนั่นแหละพี่ชายพี่ไหนหาเมื่อกี้หลุดหา
ไม่ใช่ครับ น้องเปล่า
ใครนั่นแหละ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โคตรเยอะเลย
น้อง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 นี่นี่มา นี่น้องมานี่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 
มันจะโรย
กูตามพี่กูทีไรตายทุกทีเลย
มึงก็อย่างโง่ดิ
ก็ไปโง่
แล้วมึงเจอกันเจอกันเจอกันกูไปแล้วกูไปแล้ว
เห็นหรอก
มาแล้วมาแล้ว
ห้าสิบได้ห้าสิบ
กดตัวบนดีกว่า
เอาดิน้องเอาดิ มาซ่อนไงกูมาซ่อนไง
โอ้โหโคตรเยอะไปกัน สี่ตัวเลยเหรอวะ
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามเชื่อกูอย่าตามอย่าตาม มึงถ้ามึงตามมันไปมึงเข้ากรงเลยนะ
แม่งพี่กูบอกมึงโง่จะพากูตามตอนตลอด
อู้
ถ้ามึงตามไปมึงเข้ากรง
เยี่ยหนีไปที่หนึ่งดีกว่า
แต่มัน
กูขึ้นไงวะเนี่ย
เป็นเป็นเป็นเลยที่ดีมานี่มานี่มานี่
ตัดเป็นระบบ
มานี่
มาแล้วว้าวกูแตกกูแตก
น้องมาน้องมามานี่มานี่ มานี่ อย่ากลัวดิ เหลี่ยมต้องมี
เดี๋ยวต้องมี
กูตีละไม่ไหวละ
เออใช่ไปเว้ยวิ่งยาวๆเลยกู แมงสาดมานาไม่มีที่หลบเลยอะดูดิ
เหลี่ยมต้องมีน้องเหลี่ยมต้องมี
สาดมานาไม่มีที่หลบอะ
ตีนู่นน้องตีนู่น
อย่าเพิ่งยิงดิข้ามก่อน
สวยเหี้ยน้อง
โอ้มันเห็นโอ้ โอ้มันเห็นเฮีย <laughs> กูไม่ไหวละ
ไม่โดน
เล็ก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 
ข้างล่างมาข้างล่างวิ่งมาแล้ว
ไม่ตีแล้วไม่ตีแล้ว
ยาว
โอ้ยอย่างเบาอะพกอะระยะไกลอะ
อยู่แล้วแหละ
พกยิงไม่เข้าเลยอะ เฮ้ยมันตุ้นอะไรจังวะเฮ้ย
เออมันอยู่ไหนกัน
ยาวยาวตามที่เด็ก
อย่าถอยดิมันอยู่นั่นแหละ
หาที่ หาที่
ต้นฝั่ง
กูไม่ไหวละ
ต้นหลังฝั่งมา
หาที่
มาแล้วมา
ไหนก็ได้
กูไม่ไหวละเราดูพระเอกเล่นเลย
ก็ไหนไหน
โตแตกมากูมาตึกนี้ได้ละไอสัตว์
โอ้ยเบอร์ขอที่มาหน่อยดิ
เลขไร
เลขเก้า
กูวิ่งมาละ
ขึ้นตึกแล้ว
เอาเพื่อนไม่วิ่งตามมาแล้วกูจูตั้งนานโอ้
เฮ้ยอย่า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 สองตัวพอสองตัวพอดู ดูฝั่งนู้นน่ะ
เลขเก้า
ดูน้อง
จูก่อน เฮ้ยเพื่อนมึงวิ่งมาดิเฮ้ยโอ้โหตีกู ตีกูไม่วิ่งมาเลยมันหล่อเฮี้ยเลยวะเนี่ย
เฮ้ยดู ดูฝั่งนี้
ดูอยู่ กด
มาเลยหนึ่งกู
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บตรงนั้นนะ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเฮ้ยน้อง
อย่าไปนะ
โอ้โหโคตรเยอะ โหอย่างเยอะไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนไม่ตามมาเลยตี้กู กูออกตี้ดีกว่า
ยิงมันดิมันเกือบตายหลายรอบแล้วน่ะ
เอาเราตี้ตี้
สองตัวนะสองตัวนะสองตัวนะ
เราตี้ใหม่เราตี้ใหม่เราตี้ใหม่
น้องตาย ตาย ตายตาย
ลงมา
เอากูตก
หายแล้ว
น้อง หายแล้วกูตกหนึ่งเหี้ย
กดดิ
น้องกูอยู่ไหนวะ
อยู่ไอ้เหี้ย คนอย่างกูจะกดมันไม่แรง แต่
น้องมึงฟังกูนะ
ปีมา
เอาเดิน
มึงฟังกูมึงนับมึงนับ
หนึ่งสองสามลูกโค
น้องน้องลงมาดิ
อ่ะลงลงลงหนึ่งสอง
โอ้โหโคตรเยอะไอ้เหี้ย โอ้โหโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย
บนนะข้างบนนะเฮ้ยข้างบน
เรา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  เอ้ยได้
โดนมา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 
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไม่ไหวละเนี่ย ตาย เอาไงพี่
มาดิ โอ้แม็งหมดไอ้เหี้ย
แย่นะ
มันโดดลงไปไหนวะ
ว้าว
โอ้น้องเพื่อนมันพูด
ไหว
ใช้มันก่อน
ขึ้นไม่ได้แล้ว ขึ้นไม่ได้แล้ว
เอาไปที่อะไร
ไปไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยนั่น
ไอ้ตีมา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 
เออเออเออ
เออเล่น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 
เล่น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 โอเคเราโอเค มาดิกูช่วยสองตัวช่วยสองตัวกูอยู่สองตัวกูอยู่สองตัว
ไอ้ตีมอยู่ไหนวะ
ทีมมันไป
ไม่ไม่ มาช่วยอยู่สองตัว น้องมาช่วย
เอาไอ้ตีมัน
โอ้ยเฮียถึงที่หมายเลย
กดอยู่กดอยู่กดอยู่
เฮียไปแล้วทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
มาช่วยเหลือครับพี่เดี๋ยวไปหาพ่อมึง
เข้าตัวเนี่ย